ก็สิว่าจั่งซั้น
เออว่าจังไดบัด
มันสิเป็น422นี่นะ
เอา
เอา
ไม่หยัง422
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้มาตามแนวทางของพ่อมากเนาะพ่อมากเลขผีบอกครับผมเนาะเอางวดประจำวันที่1มีนาได้พี่น้องเด้อมาลุ้นไปนำกันว่าพ่อมาก จะให้3ตัว ตัวไหน แต่ว่าได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเขาไปหาน้ำกันรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จั่งซั้น
เออว่าจังได
ว่าจังไหน
อืม
มันมีความหวังอยู่ไหม
เด้
มันเป็นรวมๆอยู่
โอ้มันเป็นร่วมๆอยู่
ครับ
ลงมาไหนบ่
นะ
เฮ้ยสินั่งอยู่หัน
อันนี้ละ
เอานี่แล้วบอกเอาสัตว์เอาอันนี้หันก็เอานะสัตว์นะ
โอ้ ว่า เอานี้ได้บ่
อะไรเอาเนาะ
อืม
โอ้
ครับ FC ครับเอาหันละเอาสันว่า
มันเป็นร่วมๆจังไหนเนาะบ้าน
เป็นร่วมๆจังไดบันเอาบอกให้ฟังไงเป็นไดคือว่าเป็นร่วมๆ
พ่ออ่าน94โค้งจุดท้ายนะ
อืม
ว่าได้ไปเก็บผักเต็มตา
เออ
สวัสดี
เออเฮ็ดแต้มหนึ่งได้เข้าที่แล้วนะ
ที่ว่าอันตาเป็นเก้า
เออ
ก็คว้างกันที่บ่ตีเป็นหาสวัสดี
เออ
นี่จังได
พักตีเป็นสี่ว่าซั่นกาต้าตีเป็นเก้าเอาคือวางซั่นกาต้าตีเป็นเก้า
เอามาติดตาม
ครับ
พ่อมากน้ำกัน วันนี้ไม่ลงบ้าน
เออ
มื้อนี้บ่ลงบ้าน
ลงดอก
เออฮะ
ลงก็ประมาณ
ลงเอา
บ่ลงก็ประมาณ
ไปจังไดเขาวางกันบ่อยากบ่จะเงื่อนมันเย็นดีเย็นดีแม่นวะอืมเอาอยู่ตรงเฮือนเย็นดีว่าซั่นครับพี่ซี่ครับ เอาเป็นจังไดอันเสียงเอียงเครื่อง
โอ้
สังกะสีมันหลุดไว้
ตีสังกะสีรุดบ่
ในฮะว่าอยู่กับมันนั่นล่ะ
โอ้ก็ดีตัวได้ยินเสียงดนตรีไม่มีดนตรีให้ฟัง
โอ้โห
<laughs> นอนฟังดูเสียง
นี่โอ้
เออ
ดนตรี
โหก็เห็นไรก็เรา
โอ้บ่มีคนเฮ็ดให้เอ้าคิดพ่อแล้ว
ครับ อะไรล่ะ
อย่ามอง
โอ้จี๊ดบ่อันนี้จี๊ดเลยบ่
ติ๊บ เอาติ๊บมาให้เออได้แล้วบัดนี้
โอ้ อันนี้ของแท้
เออบ่ลืมของแท้เลยครับ
อัน
นะ
ว่าอย่ามองในบ่ว่าดอก
เออตีผมบ่ว่าหยังซั่นบัดนี้
แนวว่าก็มัน
โอ้ลืมออกมาว่าสิเอาให้เราไปตัดผมเนี่ย
มาอันไหนพ่อมาอันไหน
วางได้เดี๋ยวจีนโอ้กันเดี๋ยวก็จีนให้ไปตัดผมเอา FC ครับผมพ่อมากเพิ่นบ่ได้ตัดผม
ดมมึงบ่พ่อของแท้บ่น่ะ
เอาของแท้บ่เบิ่งดู
มันจี๊ดบ่ตัวนี้จี๊ดบ่
เออ อันนั้นมันละ
บ่
อันนั้นสมุนไพร
ก็บ่ว่าดอกครับมันเคยใส่มันแล้ว
เออ
โอ
เคยใส่มันแล้วเอ้ อเคยใส่แล้วก็เลยบ่ได้ยากครับ FC ครับฮู้จัก
ก็เลยบ่ได้ยากกับมันแหน่จักหน่อย
อืม
เอาไว้ตัดย่ำเป็นหวัดเป็นไอเนาะ
อืม อืม เออ
ดมย่ำขึ้นแก้
ยามวิ่งเวียน
วิ่งเวียนผู้เฒ่าต้องพก
ต้องพกประจำ
หาขาปั่นขาหยังไป
อืม
อันมัน
เฮ้
บาทเนี่ย
ฮะ
จักบาทก็รับ
โอ้ย
โอ้ครับว่าซั่น
เท่าไหร่เนาะ 30กว่าบาทนี่ละ
ปานนั้นบ่
เฮ้ยจักแล้วมันก็สิปานนั้นตัวเนาะ นั่น30กว่าบาทให้มัน40 บ่กูจำบ่ได้เพราะบ่ได้สนใจเรื่องราคามัน
อืม อืม
เอามาให้รวดนะ
โอ้ยบ่สนใจเพิ่นเลย
เออ
อ่า
เรื่องราคาบ่ได้เกี่ยงดอกพ่อหยิบอันใดปุ๊บก็มาโลด
อ่าอ่า อืมมีอะไรเอานั่นแหละพี่น้อง
มีอันใดก็เอานั่นให้พ่อมาก อ่ะ
ก็สิว่าจั่งซั้น
เออว่าจังไดบัด
มันสิเป็น422นี่แหละ
เอา
เอา
ไม่หยัง422
บ้านเนี่ย
เฮ้ งวดไม่นี่บ่พ่อ
ครับ
งวดวันที่1มีนาเนี่ย
ครับ
มันเป็นจังไดผู้ใดมาบอก
ผีสุดใดมาบอกพ่อบอกให้แน่ฟังเนี่ย
แต่ซุมเขานี่ละ
โอ้
ซุ่ม6คนนี่บ่คือซุ่ม3คนคือซุ่มเมซี่
โอ้ยจักมันหักมาบอก นอนอยู่ก็ว่า
หึ
ระวัง422เด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้ระวัง
ครับ
ให้ระวังซื่อๆ
บ่เขาว่า
อืม
เป็นเสียงมาบ่พ่อ
บ่ว่า
เป็นเสียงขึ้นมาบ่
อันอีตานั่นบ่ให้บ่เงิน
แต่ได
อีตาเกี่ยวหญ้าให้งัวนั่นว่า
ฮะ
ค้างผมอยู่200น่ะ
เอ้า
อืม
ผู้ใดเนาะบาดนี้
ขอมาให้แหน่คันอยากให้
โอ้ ผู้ใดล่ะอีตาเกี่ยวง่ายงัว
ผู้ใดล่ะพ่อ
เออ
ผู้ใดล่ะ
เอากลุ่มเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ย
โอ้
คนเกี่ยวหญ้าให้งัวว่าจั่งซี้เด้
โอ้เดี๋ยวอยากให้งัวมาบ่ทัน
โอ
เออ้
เอาเพิ่นบอกสิว่าสิให้
ก็บ่ว่าล่ะหากหมู่ให้ก็ให้นำหมู่แหน่
โอ้อืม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 
โอ้ เอาคันมาบัดสิท่วงให้พ่อ
อ่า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 โอ
เออ้ เออ
เอา
บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะว่าเพิ่น
อืม
ว่ามันหมู่เอาพ่ออัน
เขามาบอก ตอนเช้าบ่พ่อหรือว่าตอนใดคือตอนกลางคืน
ตอนกลางวัน
ว้าว
มายังเว้นเลย
แสกแสกเลยตัวนี้
แปลกๆ
อืม
ปะโตนอนบ่ฮือว่านั่งคุยกันเลย
นั่งอยู่นอนอยู่นั่นล่ะก็เขาว่า422บ่
ป๊า
อืม
ดโถูบาดนี่
พี่ครับ
มาแห้งก็มูเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อืมบ่คือหมู่เลยบัด
มากลางเว้นคักๆเลยมันบ่พอบาดนี่
ครับ
ห่วยคักปานนั้นตัวมาฮอดยามเว้น
สามตัวเลยตัวนี้
เออ
สามตัวเลยตัวนี้มันบอกนี่
เอาแต่เสียว่า
เอา
อืม
เขาบอกว่า422
เขา
โอ้เอาให้เขาให้วางซั่น
ครับ
โอ
อืม้
เขามาบอกแล้วเขาก็หนีเลยบ่พอ
มันห้องแห้งบ่มันบอกนี่
ก็บอกธรรมดาเด้อล่ะ
ติ บ่มาห้องใส่หูตัว
บ่มันว่าแล้วมันก็
อืม
มันไปไส
ระวังแต่มันสิเป็นเท่านั้นเท่านี้เด้อว่าซั่น
อืม เออ
ปาดโธ่
เขาว่าให้ระวัง
เออ เขาว่าให้ระวังไว้
ปาดโทปาดโท มันสิระวังมันสิแตกสามตัวบ่แม่นบ่นอกบาทนี่
อืม
<laughs>
<laughs>
เรียกละ
เออเขาว่าให้ระวังเนาะระวังแตกสามตั่วปัจจุบันดิ
แล้วแต
ปาดตัวบาทนี่กลางเว้นคักๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม
มาแปลกๆผีมากจังเว้นมาบอกพ่อมาก
อืม อืม
เป้าใส่หูเลยว่าซั่นว่า
นอนนั่นละ นอนนั่น
ฮะ นอนอยู่เตียงนี่
เออ
มื้อเช้านี่บ่
ว่าเมื่อ เขาบอก เมื่อเขาบอกกันว่า
โอ้มื้อเขาบอกมื้อเขามาบอกมันอยู่เตียงหั่นน่ะ
โอ้พ่อนอนเรียนอยู่เตียงนี่ข้างนอก นอกบ้านนี่
อัน ห้าบนนี่อำดีดีเลย
ที่
แต่ว่าจะไปนอน
โอ้มาอำรถ
รับรอด
โอ้ ถือผีอำติ
คล้ายๆก็มันทำมันนะ
อื
พ่อมากถือผีอำครับบัดนี้
ม โอ้คันมานอนลงอันอยู่เตียงนี่ ผีสิมาหาตลอดเลย ปาดโธ่
โอ้พ่อมากก็เลยบ่ใครนอน
เฮ้ยก็เลยบ่อยากนอน
บอกว่าแม่นซั่น มัน สิได้ลบมันนะ
โอ้
สิได้ลบแดดลบหยังไปซั่น
โอ
โอ้
มาน้อนหลบแดดที่นี่
อืม
ผีก็เลยมาห้องบอก อืม
อืม อืม
เลขบ่หลายตัวเนาะ เลขหน่อยๆนึงเฮ้ย
อันผมว่า บัดนี้มัน
242 224ครับตัวนี่ไหม
อืม
คือเลขหน่อยๆ10 บาทนี่ FC เอ้ย มี4224เท่านั้นบ่หลาย
เท่านั้นเดียว
422422
เขาให้ระวังเลยบอกพอเขาว่า
อืม
ครับ
เขาว่าให้ระวัง นอนอยู่เตียงนี่ติยามเว้นนี่ติ
เออ
ก็เลยบ่อยากลงมาปานใดเดี๋ยวนี้ยามเว้นนี่
ว่ามันได้ลบ
<laughs> นี่
โอ้
บ่ได้เต็มที่นะ
โอ้
มันได้ถ้าได้ลบหนี้อยู่
โอ้ โอ้ก็เลยบ่อยากลงมาตอนกลางวันเพราะว่า
เออ
มันนอนกลางเว้นมันก็บ่หา มันบ่
ยามใดเขาก็มาว่าก็ก่อนละ
ย่ำคืนเคยลงมานอนเทียบ่
เอ้ครับ
ย่ำคืนเคยลงมานอนหนีเทียบ่
โอ้ยนอนอยู่แต่โดนแล้วลืม
โอ
นี่
้
อืม
อ้อ
อืม ก็เลยอัน มายามใดก็มาอ่ำจนมัน
มาว่าแต่นอน
ว่าแตะนอนลง
ว่าแต่นอนมัน คล้ายๆกับมันอ่ำไหมรับบ่เมียโตเลย
โอ
โอ้้ หลับลึก
หลับลึก
เออ
เสื้อหูเมียมาเอ้า นอนนี่มันมักรับดิว่าจะดอก
เออเอ้านอนก็สิมักหลับแล้วเนาะ
เออ
เออ
โอ้ ปาดโอ้ เขามาให้สามตัวเลยพ่อเนาะ งวดนี้เนาะ เขาว่าให้ระวังเลยแม่นบ่
อัน
โอ้ เดียวเมืองเกิงเลย
เมื่อเดเห็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนกอกว่า
เฮ้ย
บ่อน้ำเมียงเด็กนี่เด้
ฮะ
บุญบ่อน้ำเมียง
บุญบ้านบ่พ่อ
เนี่ย
บุญบ้านบ่
บุญเขาเจ้าละ
โอ้ บุญเขาเจ้า
แต่มันเป็นคนละพระ
โอ้
บ่อน้ำเมียงมันเป็นธรรมยุต
โอ้ โอ้ บุญ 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 โอ้ แล้วพ่อเพิ่นนั่นกระจายเสียงมาฮอดพี้แล้วแม่นเนาะ เสียงวันๆ อยู่
เนี่ย
โอ้ ที่แน่ๆ พ่อ เขามาบอกตอนกลางเว็นแสกๆ เลย
ครับ
นอนอยู่ดีๆ เนี่ยติ เป็นเสียงผู้ชาย
เสียงมันจำบ่ได้
เออ มีแต่ว่าระวังเด้อ 422 ป๊าด พี่น้อง 422 เขาบอกตัวเดียวดิ
บอกตัวเดียวเลย แน่ใจ เขาว่า คือสิแน่ใจว่า
แน่ใจพร้อม โอ้ มั่นเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้มั่นใจมากๆ เลยสำหรับงวดนี้ มั่นใจมากๆ เลยสำหรับงวดนี้พ่อมากเนาะ เพราะว่าเพิ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่นนอนกลางวันแล้วก็ฝันผีมาบอกครับ ส่วนมากเพิ่นจะมาขอนสิแจ้งเนาะพ่อเนาะ แต่มื้อนี้มาขอนสิแจ้งพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอ
โอ้ เขาก็มากับเว้น
ฮะ
มายามเฮานอนนั่นล่ะ
เออ มันตั้งสิมาตัวยามนอนก็ได้เนาะ แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ ครับ เนาะ ตามนั้นครับผม